สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ซึ่งเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ สิบหก เดือน แล้วก็แรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ทำให้ทองคำถูกแรงเทขายออกมาช่วงกลางคืนนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงกลางวันเนี่ยราคาทองคำเนี่ยจะสามารถทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปได้ แล้วก็แตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะ เมื่อคืนสหรัฐอเมริกาเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจออกมาถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะคะสหรัฐอเมริกาเปิดเผยยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผลจากที่ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดขายรถยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเลยในรอบ หก เดือน การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองทุน เอส วี อาร์ Gold Trust นิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหวถือครองทองเท่าเดิม ติดต่อกันเป็นวันที่สอง ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ลดลงไป สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าเล็กน้อย สาม สตางค์ ปิดที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามคืนนี้เป็นข้อมูลภาคอสังหาของสหรัฐอเมริกา การย้ายก่อสร้างแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านตลาดประเมินว่าเดือนตุลาคมนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกสาม ล้านยูนิต แล้วก็ หนึ่งจุดห้าแปด ล้านยูนิตนะคะ ก็อาจจะทำให้ทองคำช่วงกลางคืนเนี่ยต้องระวังนะคะ ข้อมูลถ้าเกิดออกมาดีเกินคาดเนี่ยอาจจะมีแรงเทขายทองคำอย่างต่อเนื่องเข้ามา แนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ทองคำแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ที่เป็นจุดสูงสุดที่ราคาทองคำทำไว้เมื่อวานนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ท่านที่ซื้อไว้ก็แนะนำขายทำกำไรที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ไปบางส่วนก่อน บางส่วนถือต่อไปได้ การเข้าสู่รอบใหม่นะคะ จะให้ หล่อให้ ราคาทองคำสปอตเนี่ยอาจจะดูประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จริงๆก็อยู่ประมาณตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ สำหรับทิศทางเงินบาทวันนี้ประเมินว่าอาจจะอ่อนค่าลงเล็กน้อย เงินดอลลาร์อเมริกายังเดินหน้าแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง ก็เป็นผลจากที่เรียนไปแล้วนะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาถือว่าแข็งแกร่ง โดยเฉพาะตัวเลขยอดค้าปลีก เงินบาทแนวรับ สามสิบสองจุดหกห้า แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองจุดแปดห้า บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ